รัก อยากได้ยิน จึงต้องเก็บไว้ จึงต้องซ่อนไว้
ใช่ขอซ้อนหน่อยดิ ดูดิผสมเป็นไงบ้าง โอ้เค็มป่ะเนี่ย ฮะ Hi.
Hey, good morning.
Good morning. Hey.
See you later. Okay, thanks.
ทำเป็นหยิ่ง ไม่มีวันสลักที่ฉันน่ะจะเข้าไปทักนายก่อน ฮะ อ๋อมาถึงแล้วเหรอเออเดี๋ยวฉันกำลังจะออกไปนะอืม
เฮ้ยพี่อาร์ตี้
ว่าไง
พี่อาร์ตี้
ฮะ
คุณผู้หญิงสวยๆที่นั่งอยู่โต๊ะเมื่อกี้เนี่ยเขาลืมกระเป๋าสตางค์ครับ
<laughs> ผู้หญิงคนอื่นเขาทิ้งผ้าเช็ดหน้ากัน แต่แม่นี่เนี่ยใจเด็ดนะเล่นทิ้งกระเป๋า มุกตื้นๆใช้ไม่ได้ผลหรอก
ฮะฮะใช่เอ้ย เอ้ย
ทานข้าวเสร็จอย่าลืมทานยานะคะ
ค่ะ เอ้ยฮะ ฮะฮะใช่เอ้ย
มาเยี่ยมคนไข้เหรอคะ
ครับ
เชิญเลยค่ะ
ขอบคุณครับ
เป็นไงบ้างจ้าน้องพิมพ์เห็นไอ้จิ๊บบอกว่าไม่สบาย พี่ก็เลยมาเยี่ยม อย่าเสียใจเลยนะ เรื่องของความรักมันก็เป็นแบบนี้แหละมันมีสมหวังได้มันก็มีผิดหวัง อย่าไปเสียดายผู้ชายคนนั้นเลยนะ
พิมพ์ไม่ได้ร้องไห้เพราะว่าเสียดายผู้ชายคนนั้นหรอกนะคะ
แล้วน้องพิมพ์ร้องไห้ทำไมจ๊ะ
พิมพ์ดีใจต่างหากแล้วค่ะที่พี่เจมาเยี่ยมพิมพ์อะ พิมพ์เบื่อที่นี่ เพื่อนๆก็ไม่ว่าง
อ๋อ อย่างนั้นนี่เองงั้นก็ ไม่ต้องร้องแล้วนะนี่ ดูนี่ดีกว่า พี่ทำข้าวต้มกุ้งมาฝากด้วย แล้วมาลองชิมนะ กับข้าวโรงพยาบาลใช่ไหม ยกออกมานี่เลยไม่ต้องทาน เจอข้าวต้มกุ้งพี่เข้าไปแล้วจะรู้ว่ามันอร่อยขนาดไหน ลองทานดูนะจ๊ะ ว่ามันต้องอร่อยแน่ๆเลยเพราะว่าพี่ใส่ใจลงไปด้วยทุกครั้ง ลองดูนะ ทานเยอะๆนะจ๊ะ
ขอบคุณค่ะ
งั้น พี่ขอตัวก่อนนะ ขอโทษด้วยที่พี่อยู่คุยนานๆไม่ได้เพราะว่าพี่ต้องรีบไปเคลียร์เรื่องคดีให้ลูกความอะแล้ว วันหลังพี่จะมาใหม่นะพี่ไปก่อนละ
พี่เจคะ
มีอะไรจ๊ะ
ขอบคุณมากนะคะที่มาเยี่ยมพิมพ์ รู้ไหมคะ ว่าพี่ ทำให้พิมพ์รู้ว่าผู้ชายคนนั้นน่ะ ไม่มีค่าสำหรับพิมพ์เลย
พี่ได้ยินแล้วพูดอย่างนี้พี่ก็ดีใจมากเอาล่ะพักผ่อนเยอะๆนะ
ใคร สักคนที่เกิดมาเพื่อผูกพัน
ขอบคุณมากนะคะพี่เจ
ใครที่เกิดมาคู่กับฉัน
พี่ไปก่อนนะ
ใครคือคนนั้นช่วยมา บอกฉันที ให้ใจ ที่หวั่นไหวได้พึ่งพิงสักที
พี่เจต่างหากล่ะคะ ที่มีค่าสำหรับพิมพ์
ให้รู้ว่าสักวันฉันจะเจอ คนคนนี้
สนามกอล์ฟใหญ่ขนาดนี้ member ปีหนึ่งคงหลายล้านนะแก
แต่สำหรับฉันฟรี ฉันน่ะพาพวกทูตมาตีกอล์ฟกระชับมิตรที่เนี่ยบ่อยปะ ฉันจะพาใครมาเมื่อไหร่ไม่มีปัญหา
นี่ แล้วแกรู้ได้ยังไงฮะ ว่านายพิมุกอยู่ที่นี่
ชัวร์ฉันน่ะสืบมาหมดแล้วย่ะว่านายพี่มุกอะชอบมาตีกอล์ฟที่เนี่ยเป็นประจำโดยเฉพาะวันศุกร์อย่างเงี้ยไม่เคยพลาด เฮ้ยแก ฉันว่าจะรู้สึกจะเจอแล้วแหละแกจอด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 
ไหนล่ะ
นั่นไงอยู่กลัวนั่นไงแก
ไหนอะ
นั่นไงนั่นไง นี่ยายแอนแก ดูให้เต็มตาซะ คนที่กำลังพัดลูกลงหลุมนั่นน่ะ นายพี่มุกแหละ
นี่เอาไป นั่นไงแกเห็นยัง
เออ
แย่แล้วล่ะยายแอน
ทำไมหรอฮะ
ก็เขาหล่อสิแก
บ้า
เฮ้ยมีหน้าล่ะยายพิมพ์ถึงได้คิดจะฆ่าตัวตาย
นอกจากจะหล่อ เก่งครบเครื่องแล้วนะแก ชีวิตตันเนี่ยยังรวยเลิศมากเลยแหละแก ทำงานอยู่ในตึกสูง40 ชั้นของครอบครัวนะแก ขับรถคันละ20 ล้านงานอดิเรกนะล้วนแต่หรูหรา ตีกอล์ฟเข้า sport club ขับเรือยอชต์
อ๋อ งั้นฉันลากลับบ้านก่อนละแก
ไม่ได้
ฉันต้องรีบไปส่งแมนไปถ่ายโฆษณาอีกนะ
เอ้าก็ไหนแกบอกว่าเลิกกับไอ้แมนไปแล้วไง แกไม่ชอบผู้ชายมีนิสัยหยาบๆกระด้างกระด้างแบบนี้ไม่ใช่หรอ
ก็ฉันจะไปบอกเลิกวันนี้ไง เห็นไหมล่ะว่าฉันยังมีภาระอยู่ฉันว่าแกสองคนหาคนใหม่เหอะฉันทำไม่ได้หรอก แล้ว อีตานี่มันก็รวยเกินไปอ่ะฉันเข้าไม่ถึง
เข้าไม่ถึงบ้าแหละแกต้องเข้าถึงสิ เพราะว่าฉันจะช่วยแกเอง เฮ้ยแก ไอคนนั้นน่ะใครอะ
ไหน
ไหนอะ
อ๋อคนนั้นน่ะชื่อชายชาญแก เขาเป็นลูกพี่ลูกน้องฝ่ายไหนของนายพี่มุกฉันก็ไม่รู้หรอกนะแก แต่ก็รวยเลิศครบเครื่องไม่แพ้กัน เขาว่าเป็นนายทหารเพิ่งย้ายมาที่กรุงเทพ
ดีจังเลยนะแก เป็นทหารด้วย เออยายแอน ฉันหาทางช่วยแกได้แล้วล่ะ
แกจะช่วยยายแอนหรือว่าตัวแกเองฮะแกเป็นโรคแพ้คนในเครื่องแบบ
ไม่ต้องเลย
เอาเหอะเอาเหอะจะเอายังไงก็เอาแต่ตอนนี้แกสองคนต้องรีบไปส่งฉันก่อน เพราะว่าถ้าฉันไปส่งแมนไม่ทันเนี่ยแมนฆ่าฉันตายแน่ ไป
ผิดตรงไหนถ้าฉันจะเป็นคนแบบนี้ ชอบออกตามหาคนที่ดีๆมาเก็บไว้ ก็ค่อยๆคบค่อยๆหา
มั่นเหรอ
จะเจอคนที่ใช่
ก็ใช่สิจ๊ะแอน
ผู้หญิงจะขอเป็นฝ่ายเลือกเอง
มั่นกันไง
ผิดตรงไหนที่ฉันไม่รักเธอตอนนี้